ปัญจวิงศติสาหสริกา ปรัชญาปารมิตาสูตร ตอนที่ หก ทะเลสาบใจกลางมหาทวีป ฌานบารมีในมิติแห่งสารานุกรม เจริญพร ญาติโยมผู้ร่วมเดินทางในธรรมทั้งหลาย ในวาระนี้เราจะมาศึกษาขุมพลังอันสงบนิ่งของมหาชวีป ในหัวข้อเรื่อง ทะเลสาบใจกลางมหาชวีป ฌานบารมีในมิติแห่งสารานุกรม เพื่อทำความเข้าใจว่า สมาธิของพระโพธิสัตว์นั้น มิใช่เพียงความสงบ หากแต่คือความเชี่ยวชาญในการใช้จิตอย่างสูงสุด ในยอดเขาคิชกูฏนั้น หลักการแห่งฌานบารมียังคงตั้งมั่นอยู่บนการไม่ยึดติด แต่ในพระสูตร สองหมื่นห้าพัน บรรทัดนี้ องค์พระศาสดาได้ทรงขยายความในประเด็นที่ว่า ฌานบารมีที่สมบูรณ์นั้น คือ การเข้าและออก ซึ่งสมาบัติทั้งปวงได้อย่างอิสระ โดยมีมหากรุณาเป็นเครื่องนำทาง พระองค์ทรงแสดงว่า พระมหาโพธิสัตว์นั้น มิเพียงแต่สามารถเข้าถึงรูปฌานและอรูปฌานได้ แต่ท่านยังสามารถเข้าถึงสมาธิที่เรียกว่า สมาบัติก้าวล่วง หรือวิกรานตสมาธิ คือสามารถเข้าฌานที่หนึ่ง แล้วข้ามไปฌานที่สาม แล้วย้อนกลับมาฌานที่สอง ได้อย่างคล่องแคล่ว ยิ่งไปกว่านั้น ท่านยังสามารถใช้กำลังแห่งสมาธิ ในการแสดงอิทธิฤทธิ์และเนรมิตกาย เพื่อเป็นอุบายในการสั่งสอนสรรพสัตว์ แต่หัวใจสำคัญคือ ในขณะที่กระทำทั้งหมดนี้ ท่านรู้แจ้งอยู่เสมอว่า สภาวะฌานและอิทธิฤทธิ์ทั้งปวงนั้น ว่างเปล่า ดุจมายา และเพื่อทำให้ความเข้าใจในความเชี่ยวชาญอันเป็นอิสระนี้กระจ่างแจ้งยิ่งขึ้น พระองค์ได้ทรงแสดงอุปมาแห่งมหาดุริยกวี หรือ The Great Master Musician องค์พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนสุภูติ ฌานบารมีของพระมหาโพธิสัตว์นั้น เปรียบประดุจมหาดุริยกวี ผู้เชี่ยวชาญในการบรรเลงพิณ มหาดุริยกวีรู้จักสายพิณทุกเส้น เขารู้ดีว่าการดีดสายพิณแต่ละเส้นด้วยน้ำหนักที่ต่างกัน ย่อมให้เสียงที่แตกต่างกันไป ฉันใดก็ฉันนั้น พระโพธิสัตว์ ย่อมรู้จัก ซึ่งสภาวะของฌานสมาบัติทุกระดับ ตั้งแต่ฌานที่หยาบ ไปจนถึงฌานที่ละเอียดที่สุด มหาดุริยกวีบรรเลงเพลงเพื่อผู้ฟัง เขามิได้บรรเลงพิณเพื่อความสุขของตนเองแต่เพียงผู้เดียว หากแต่เพื่อสร้างสรรค์บทเพลง ที่จะสามารถสื่อสารและจรรโลงใจผู้ฟังได้ ฉันใดก็ฉันนั้น พระโพธิสัตว์ย่อมเข้าฌาน มิใช่เพื่อเสวยสุขส่วนตน หากแต่เพื่อใช้กำลังแห่งสมาธินั้น เป็นอุบายในการโปรดสรรพสัตว์ให้เหมาะสมกับอัธยาศัยของพวกเขา มหาดุริยกวีไม่ยึดติดในเสียงเพลง เขารู้ดีว่าเสียงเพลงที่ไพเราะจับใจนั้น เป็นเพียงการประชุมพร้อมกันของเหตุปัจจัย มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มิใช่สิ่งที่มีอยู่จริงอย่างเที่ยงแท้ ฉันใดก็ฉันนั้น พระโพธิสัตว์ย่อมรู้แจ้งว่า ความสุขและความสงบในฌานนั้น ก็เป็นเพียงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นและดับไป จึงไม่ยึดติดหรือหลงเพลินอยู่ในสภาวะเหล่านั้น นี่คือฌานในมิติแห่งสารานุกรม มิใช่การหลบหนี หากแต่คือ เวทีแสดงแห่งมหากรุณา เป็นความสงบที่เปี่ยมด้วยความคิดสร้างสรรค์ เป็นทะเลสาบที่ไม่ใช่เพียงกักเก็บน้ำไว้เฉยๆ หากแต่พร้อมจะปล่อยกระแสน้ำนั้น ผ่านเขื่อนผลิตไฟฟ้า เพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่มหาทวีปทั้งปวง บัดนี้ทะเลสาบใจกลางมหาทวีปได้สำรองพลังงานไว้อย่างเต็มที่แล้ว ในตอนต่อไป กองคาราวานของเราจะมาทำการเปิดระบบไฟฟ้าส่องสว่างทั่วทั้งทวีป อันเป็นบทสรุปสุดท้ายของการเดินทางในมหาทวีปนี้ นั่นคือปัญญาบารมี เราจะมาดูกันว่า ในสารานุกรมฉบับสมบูรณ์นี้ ได้ฉายแสงแห่งสุญญตา ให้สว่างกระจ่างแจ้ง ครอบคลุมทุกอนูของสรรพสิ่งอย่างไร ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร